สวัสดีครับผม พบกับช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ ช่วงนี้ฝนก็แล้งมาหลายวันแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มลดลงไปมากแล้วนะครับผม วันนี้จะทำคลิปสั้นๆ นะครับ ไปดูไซดักปลา เพราะว่าไซยังเหลือไม่กี่ลูกทีนะครับผม จะดูเฉพาะลูกที่ใส่ขวดน้ำที่ลอยน้ำอยู่นะครับ ส่วนลูกที่ยังจมน้ำอยู่ก็ยังไม่ดูนะครับผม ค่อยแต่งให้น้ำลดนะครับ เพราะน้ำยังลึกนะครับผม ที่ผมจะไปดูนะครับ เป็นที่ตื้นๆ นะครับผม น้ำแห้งก่อน ผมก็เลยมาดูนะครับวันนี้
ลูกนี้มีตัวนะครับผม ไซหยุดๆ อยู่ ปลาโจน เริ่มปี้เลยปลา ปลาโจนนะครับผม นี่ปลาเริ่มปี้แล้วนะครับผม เริ่มอ้วนๆ เลย พอได้กินมดกินแมงนะครับผม ปลาหมอครับผม ปลาหมอ
วันนี้ไซส่วนมากยังจมน้ำอยู่นะครับ ผมจะดูเฉพาะลูกที่พ้นน้ำนะครับผม
ตายจะเลยนะครับผม น้ำจุ่มไซ ปลาหมอ แล้วต้อง ปลาหมอนะครับผม
หลังจากน้ำลดไซก็มีคราบน้ำนะครับผม คราบน้ำมาเกาะที่ไซทำให้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ เป็นคราบสีดำๆ หรือว่าสีน้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวให้น้ำลงอีกสักโจกนะครับผม เดี๋ยวผมจะแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ได้แต่ปลาหมอนะครับผม
วันนี้ที่ผมดูไซดักปลาไปก็ประมาณ 20 กว่าลูกนะครับผม ที่เหลือก็ยังจมน้ำอยู่นะครับ น้ำก็ยังลึกอยู่นะครับ เพราะผมดักในเมนะครับผม ผมดักปลาช่วงน้ำลงนะครับ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งหมายนะครับ 60 ลูกนะครับผม แต่ว่าค่อยแลวันหลังนะครับ เพราะว่าผมดักอยู่ในเมนะครับผม ในเมช่วงนี้ก็น้ำยังถึงอกนะครับ เดี๋ยวดูที่ตื้นๆ ไปก่อนนะครับผม
ก็ดูไซดักปลาหมดเลยนะครับผม นี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ ก็ได้ไม่มากนะครับผม แต่ว่าก็ได้เป็นมือนะครับ นี่ได้สักสี่เข่งนะครับผม ที่ว่าเจอปลานะครับ นี่ปลาหมอกับปลาช่อนนะครับผม ปลาหมอก็เริ่มตัวต้วยๆ เลยนะครับผม เริ่มปี้เลย ปลาช่อนก็เริ่มปี้ๆ เลยนะครับ แต่ว่าได้ตัวเล็กๆ นะครับผม ตัวใหญ่ยังไม่ได้วันนี้นะครับผม ก็ได้เป็นมือเลยนะครับ ตอนนี้อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม